ปลาพี่น้องครับเนี่ย โอ้แหดำกับเขางามครับนี่ปลาขาวอากลากเลยครับ นี่ครับผม หลังจากแหแดงแล้วแหดำกับครับผมถือบัดแดงมันกับงามครับนี่เอา สุดยอดสุดยอดพี่น้องนะครับ โอ้ยพี่น้องเบิ่งได้ผมนะผมเห็นผมก็ดีใจ แหจากเส้นครับมันก็ถือแต่ตัวคักๆง่ายๆถือ ป้าโธ่ โอ้ยปื้มบังนะ ไม่ต้องตัวงามๆปื้มไปแล้วบังหลบ เบิ่งดู โอ้ยอ่อนซ้อนพี่น้องอ่อนซ้อนครับผม เอา มันพี่น้องครับผม สุดยอดครับผม ขอบ่ครับขอบ่ครับขอบ่ครับเฮียนี่เป็นไง อากลากคือเขาพี่น้องเอ้ยครับผมนี่ครับ คุณนะครับผม คุณพี่น้องมึงนะครับผม
เป็นแหใหญ่เนาะ
โอ้ย ป้าโถ
แหน้อยๆ
โอ้ตัดศอกป่ะนี่ฮะ
แหเจ็ดบอก
โอ้ย เอามันพอมันครับผมมารุ่นแฮนี่ครับพี่น้องสองแฮนี่ครับ คุณครับ คุณครับผม แฮพุ่นเป็นยังไง ฟังพุ่นเป็นไงรุ่น รุ่นครับรุ่น เบิ้งแฮพุ่นก้อนพี่น้องข้าวลากขึ้นมาแล้วน้ำติดพุ่นครับ ปึ้งพี่น้องสองแฮพุ่นครับผมเอ๊บ ขึ้นมาแล้วพร้อมกันเอ๊บ เบิ้งอันนั้นพี่น้องเบิ้งครับผมแบกไปแล้วครับผม เอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้แฮนี่เราหมันอีดีเด้อครับนี่ แฮนายผู้เสือแดงๆนะครับผม สูตรแหกับมีส่วนนะครับด้วยพี่น้องนะครับผมนี่ครับ เผาแหนะครับคือเผานะครับผม คุณครับผมเบิ้งครับเบิ้งป่าน้ำเพิ่น คุณครับไปแล้วครับ ถิ่มอึบเลยอ่ะมันครับผม อ่ะ โอ้บรรดาเซียนแห ดูกับสูตรแหน้ำเผาแหน้ำนี่นะครับเนาะ แหผู้ใดดีกับเขาดี ครับ จังคือกันพี่น้องมาไอ้ยะพี่น้องเอ้ยครับไปแล้วครับผม อู้แหดำครับพี่น้อง นี่ครับคันสิว่าเป็นน้ำแหกับว่าพ่อแม่นดอกพี่น้องเป็นน้ำปลาก็นี่ครับแหมันถือดีครับพี่น้อง ต้องยอมรับพี่น้องครับเนี่ยแหเราเนี่ยครับ เดี๋ยวจะยืมเราไปตึกจักบาทจะไปเมียกิน คุณนะครับผมไอ้ยะใหญ่เบื้องนี้ครับหน้า คุณครับเอ้ยเบื้องพี่น้องคุณครับ เบิ้งดูครับผมมันจะว่า50มันบ่บาทนี้
แหพ่อเฒ่าแหพ่อเฒ่า
โอ้ยแหพ่อเฒ่าบ่ครับนี่ อันนี้แหพ่อเฒ่าด้วยครับเด้อนะครับ
เฒ่าสารไหน
โอ้ครับพี่น้อง เบิ้งครับเบิ้งป่าพี่น้องโอ้ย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 
บ่ได้สารแหว่าเฒ่าสารไม่ให้
เบิ้งครับ โอ้ใช่มันอ่อนซ้อนแล้วครับนะครับ ว่ามันถึงบ่ครับ2 โลบาทนี้ ถึงเนาะบาทเดียวนะครับผม เอา ไปอักลากพี่น้องดีใจดีใจพี่น้อง เอาไปบังคุณครับพี่น้องทันบ่ครับเดี๋ยวผมครับผมไปแล้วครับผมขึ้นมาแล้วเอ๊บ ไอ้ยาโอ้ยพี่น้อง ซุ่มซ่าซะเหลือเกินพี่น้องแต่ว่ากะ ไปเบิ้งตะบานแล้วเอาไปก็ได้พี่นะแบกไปแล้วครับผมพุ่น โอ้เฮียแดงนี่ให้ว่ามันหมานเนาะพี่น้องเนาะ โอ้คักพี่น้องมันอะไรครับผม เอามันหมานครับผม ฮะมาเบิ่งเฮียใกล้ๆครับพี่น้องเป็นไงเฮียนี่ เอ้ยเอาอีกแล้วป้าพี่น้องมาครับ เฮียนี่เอาอีกแล้วพี่น้องมันอยู่กับเฮียเดียวครับพี่น้องเนี่ย
ก็เฮ็ดแดงบ่
อยู่กับเฮียครับพี่น้องนี่ครับ ป้าเฮีย หน้าผู้นั้นกับเฮียนี่ครับพี่น้องเขาเผายางคัก
บาทมันมาบาทมัน
นี่ครับสูตรเฮีย นี่ครับเบิ้งชมหน้าแล้วเฮียจากเซียนนั่นใดครับเนี่ย
มาเจอมุกดาหารครับ
เฮียสร้างไหนก็
สร้างมุกดาหาร
สร้างอยู่มุกดาหารเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้นำไปซื้อที่พุ่นล่ะครับผม
ผู้เจ้าก้อพุ่นละ
มุกดาหารมุผู้เจ้าก็ว้าโถคือเป็นตะไก่แท้
<laughs> น้องสูง
โอ้พี่น้องครับผมอ่อนซ้อนเพิ่นครับพี่น้องนี่คือสูตรแหที่ดีครับพี่น้อง นี่ครับผม บางแหก็เป็นแหที่เฉพาะไอ้ปลาอยู่น้ำหนองครับคือหมาในหนองกับหมาแบบไอ้น้ำแบบนี้ก็คนละแบบเด้อพี่น้องเด้อ เอา คุณกระจังให้กันบ่อ้าวตัวคือบังแท้ เอา
จังคือกันทั้งนั้นอะ
เบิ่งครับพี่น้องไปเบิ่งแหนี่อีกพี่น้อง คุณครับ มากับกองเชียร์ครับพี่น้องคุณครับกองเชียร์ตัวน้อยครับผม เอาบังทะลุอันนี้ไปเนาะพี่น้องเนาะคุณครับ ทะลุอันต้นไม้ไปอันเพื่อว่าเพิ่นบังนะ ขี้ออกเพิ่นบังนะพุ่นครับพี่น้อง ป้าทุกพี่น้องพุ่นครับผม เบิ่งป่าเราพุ่นนะครับสิว่า30พุ่นบ่เอ้ยเบิ่งมันเทลง อู้ครับ มากับกองเชียร์พี่น้องเอ้ยพุ่นครับผมฮะ เห็นมาแล้วเห็นแดงพี่น้องเขาแล้วบ่เขาบ่ แต่ที่นี้เนี่ยอากลากครับเดี๋ยวไปเห็นเด่นชัดพี่น้องเอ้ยพุ่นครับผมเออ อากลากคือเก่าพี่น้องเอ้ยพุ่นครับพี่น้อง จังขนาดพี่น้องนะครับผม เอาเฮียนี่เป็นไงครับผม ไปแล้วพุ่นครับ เฮียนี่ถือว่าเฮียนี่บ่ถือไปน้ำล้อพุ่นครับบัดนี้ไปน้ำล้อพุ่นครับ พุ่นครับผม โอ้ยเฮียแดงกับมันเด่นพี่น้องครับ มันเด่นนี่ลีครับพุ่นครับ เอา
เหียขาวเบิ่งเหียขาว
เอา เอ้ยบางเฮียนี่พี่น้องบางเฮียนี่เอ้ยพี่น้องครับ เฮียขาวกับจังกว่าเฮียขาวครับผมนี่ โอ้ยบางอีบอยเพิ่นครับผม ว้ามันเป็น ป้าตัวครับ โอ้ยว่าหันแล้วว่าก็ถือกวันนี้เราถือกมันเป็นน้ำปลาครับวันนี้มาเข้าใจแล้ววันนี้ปลาถือกเป็นจังหวะ ว่าหันแล้วว่าถือก เบิ่งดูครับเบิ่งดูเบิ่งปลาแล้วครับพี่น้อง เนาะโอ้ครับพ่อถึง50นี่นะพ่อเนาะถึงมาครับ50ครับพี่น้อง โอ้ตื่นตาตื่นใจพี่น้องเอ้ยพุ่นครับขี้เพิ่นเบิ่งนะครับพ่อโอ้ยเบิ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งนะ มันสิว่าบาทละ800พุ่นบ่พี่น้องเอา มันครับผมเบิ่งอันนี้โอ้ยเบิ่งนั้นแล้วปากบ่ติงไปแล้วครับพี่น้อง เอ้ยไปแล้วครับผม แล้วว่าปากไหมครับผม เบิ่งอันนี้แล้วก็บ่ครัวข่อยพุ่นนะครับไปแล้วครับพุ่นโอ้ย เอา มาจังใดเนาะครับบัดนี้ครับผมบัดนี้ โอ้ยครับผม มาตึกแหพี่น้องมาตึกแห พันจีข้านลุยหีตม เอาจังบ่จังล่ะครับเนี่ย ขี่รถเกี่ยวเขามาตึกแหครับพี่น้อง เป็นบัตรเขียวเถอะ นะครับพี่น้อง เราสิไปเกี่ยวเขาหันละผมบ่เล่นซื่อๆครับไปข้างในพุ่นละครับผมเนี่ย โอ้ครับพี่น้องป้าตัวอีหลีพี่น้องขึ้นจอมอีหลีแล้วตอนครับพุ่นน่ะ
จอบอากลากกัน
เบิ่งป่าเบิ่งพุ่นพี่น้องเบิ่งป่าเบิ่งป่า เบิ่งป่าพุ่นพี่น้องเบิ่งป่าพุ่น
ปากนี่เบิ่งปากนี่
เบิ่งป่าพี่น้องเบิ่งป่าเอา
จอมแล้วนี่
ทุกพี่น้องเบิ่งครับขึ้นจอมแล้วครับขึ้นจอมแล้วครับนะครับ สองแหเลยพี่น้องสองแหแล้วครับผม เบิ่งครับผมขึ้นมาจากจอมเบิ่งแหนี่ปั๊บ ป้าโถแหแดงอีกแล้ว โอ้ยครับผม
เอ้ยบ่แหดำก็คัก
แหดำก็ครับพี่น้องขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยครับ หนึ่งสองสามไปแล้วครับผมเบิ่งได้พอดีแบบไปท่านเดียวกันวะ
ทองแดง
แหที่สามก็ถือครับน้องไปน้ำกันอาลาดแล้วครับผม หนึ่งสองสามป้าโถว่ามันถือเป็นสาวผมว่านะครับ ปลาเขาเป็นสาวครับ เบิ้งแหพุ่นแหก้อนนั่น พุ่นครับพี่น้อง โอ้ยครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยคัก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  เอา มันครับมัน
คำถึงก็ยังหันอีก3-4 บาทกันเลยเมื่อ
เนาะมึงนะครับผม โอ้ยโอ้ยคักคักคักพุ่นครับไปแล้วครับ เอ้ยเบิ้งอันนี้พี่น้องเอ้ยพี่น้องครับผม จังวะพี่น้อง คัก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 มากกว่าปัวมา คักพี่น้องคักสุดยอดครับผม
อันใดนี่อันเสียบเนาะ เสียบเอา
อ่ะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยพี่น้องเด้อนะครับครับผมให้กำลังใจทีมงานไทยอีสานบ้านเฮาครับผมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาพระจากพี่น้องไปแล้วครับผมสวัสดีครับผม